จะไปแล่การแสดงโชว์ไอ้เข้ครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปรอแล่นะครับนี่นี่ การแสดงจะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะนี่ รอบมีทั้งหมดสามรอบครับนี่เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปแล่นะครับ นี่ นี่ทางขึ้นครับทางขึ้นบอยเคครับ นี่ครับเรากำลังเดินสะพาน ที่บอยเคนะครับนี่เขาจะมีสะพานอย่างนี้นี่แต่เคนอนอยู่ครับ อือหือ นี่ นี่ตรงนี้จะเป็นสะพาน สะพานเดินข้องข้องทีนี้นะ นี่ เคจะอยู่ข้างล่างครับแต่ไหนสองตัวอยู่ตรงนู้น เห็นไหมอยู่ใต้ต้นไม้ นี่ เดี๋ยวเราจะไป หนังแร่การแสดงโชว์ไอ้เคครับนู่นนู่น นู่นอยู่ตรงนู้นนี่ครับนู่นเห็นไหมครับ นู่นเห็นไอ้เคไหมครับ นี่ นี่ อ่านี่ครับนี่ นี่ครับรอเวลาแสดงโชว์ครับ นี่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นครับเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปตรงนู้นนะแต่เราต้องเดินสะพานนี้ไปเลยๆครับ อ่าครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่แสดงโชว์จระเข้แล้วครับนี่ เดี๋ยววันนี้เราเลือกหนังตรงนี้เลยนี่เดี๋ยวตอนนี้ให้คุณกับเคฟสักกินอะไรกันก่อนใช่ไหม โอ้โห เข้ามาคุดดินกันตรงนี้พอดีเลยครับ น้องข้ามได้ยินไหมน้องข้าม น้องข้ามได้ยินไหม คิวคิว คิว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  อ่าเดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเราไปท้ายอีกทีตอนแสดงจระเข้นะครับ
มันแสดงเลยอยู่ตรงเป๊ะอ่ะ
เออนอน
มันไม่เห็นเลยวะ
เขานอนอยู่นะ
ตรงเป๊ะอ่ะ
นอนอยู่ในเปรย์แล้ววันนี้พี่คุณทำส่งผมอะไรเนี่ย
แหลม
โอ้โหนี่
ต้องกับผา
ส่งเดี๋ยวก็พอ โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะครับเดี๋ยวเรามาแล้วมาท้ายที่ตอนที่เขาแสดงจระเข้เลยนะครับนะโอเคครับ
ขอพาแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศความตื่นเต้นและประทับใจ กับการรายการต่อสู้และจับจระเข้โชว์ด้วยมือเปล่าได้แล้วครับ ครับต่อไปขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณหมอของเรากันหน่อยครับ
เอาตบมือ
มาแล้วครับผู้ว่าบุญชวของเราครับรับหน้าที่เป็นไกรทอง คุณหมอจงยศครับ
พร้อมยัง เล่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 หนังเล่ไปกุ้นหนัง
คุณหมอท่านนี้เป็นลูกหลานชาวจังหวัดชัยนาทครับอำเภอหันคาตำบลบ้านเชียงรอบนี้ครับสมบทบาทเป็นไกรทองครับลงทุนรัฐไปเกี่ยงกับเจ้าชาราวัน สำหรับผมเองครับรับหน้าที่ผู้บรรยายครับสกลเนินภูพาน นั่งหัวละล้านอยู่ตรงนี้แหละครับ ว่าแล้วคุณหมอของเราก็ไม่รอช้าครับตัดสินใจแน่วแน่ก้าวเข้าสู่บ่อ ขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกสักครั้งเลยครับ อ้าวเราไปทำคุณหมอของเราเคลียร์จระเข้กันก่อนรู้สึกว่าจะหนาวแล้วคือมาพึ่งแดดพี่น้อง หมอไอ้ตัวดำๆนะเว้ย ไม่ใช่เธอจระเข้ ฉันไม่ได้ว่าเธอ ฉันว่าจระเข้ อ่ะลงน้ำไปก่อนลงน้ำไปก่อนเร็วๆจะถึงเวลา ระวังระวังระวังล้มทั้งยืน สะบัดหางล้มทั้งยืน ระวัง เอาละครับเราไปแล้วคุณหมอเรากราบให้คุณครูบาอาจารย์กันก่อนศิษย์มีครูนักรู้มีอาจารย์ครับศิษย์ที่ลืมครูชั้นไหนจะอยู่ได้นาน เราไปแล้วคุณหมอของเรากราบไหว้คุณครูบาอาจารย์แป๊บ หนึ่ง เสร็จสับเรียบร้อย ก้าวลงสู่ด้านล่างกันก่อนครับ สาดน้ำขึ้นสู่พื้นฟอร์ให้ความชุ่มชื้นแก่พื้นฟอร์รอบนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับการโชว์จระเข้ของเราก็มีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นวันธรรมดาไม่มีการแสดงนะครับ อ้าวว่าแล้วก็เดินเข้าหาไม้พร้อมกระบองคู่กันครับไม้ไผ่ตุ้นสั้นๆไม่ใช่กระบองต้าสังเยหรือหมอคนนะ เอาทักทายจระเข้อย่างเชิงกันสักก่อนว่าจระเข้บึงฉวากของเรามันดุมากขนาดไหนน่ากลัวจริงหรือเปล่าเล่นกับเขี้ยวกับงาดุจริงไหมหมอ เน่ ดุได้ดุได้ ระวังให้ดีๆเล่นกับเขี้ยวกับงาหมอจ๋าอย่าประมาทเดี๋ยวจะหาว่าพระเอกตายตอนจบ เช็คดูหลังหรือยังเช็คดูหลังหรือยังทางหนีทีไล่เช็คให้เรียบร้อยเดี๋ยวภาพค้างจระเข้งับแข้งงับขาเอาหน้าข้างหลังนะนะ เออล่อไปล่อไปแล้วไอ้เข้ข้างหลังก็งับตูดแต่ละตูดรีบๆอยู่นะนะเออตูดรีบๆหมดแล้วนี่ไม่มีตูดอยู่เออเอาตัวไหนก็ดีคุณหมอจ๋าขึ้นมาทำการแสดงเป็นตัวแรก อ่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนไอ้ตัวดุเอาไว้ก่อน เอาตัวไหนดีล่ะ มีชื่อไหม ชื่อว่า นี่ จระเข้นี้ชื่อว่าปีโป้ แค่ชื่อน่ารักเด็กๆชอบด้วยนะปีโป้เนี่ย ครับจระเข้นี้ชื่อว่าน้องปีโป้ครับเวลาคุณหมอของเราแป๊บเดิน
คุณชอบเปล่า คุณชอบปีโป้ป่ะ
ไล่ตอนให้ปีโป้ครับขึ้นสู่บัลลังก์แสดงเพราะว่าเราแสดงกันในน้ำไม่ได้นะครับจระเข้อยู่ในน้ำมีพละกำลังมากกันเหลือเกิน
ปีโป้ป่ะ
น้องปีโป้จ๋าว่าไงน้องปีโป้ ระวัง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  เราเวลาคุณหมอของเราแป๊บนึงครับไล่ตอนน้องปีโป้ครับขึ้นสู่บัลลังก์แสดงเออเออเออระวังระวังระวังด้วยหมอจ๋าเล่นกันเกี่ยวกันนะนั่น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 เอาข้างบนข้างบนเลยเลยเลยปีโป้จ๋าข้างบนนะจ๋าขึ้นมาอวดโฉมหน่อยเร็วว่าจะรอเราเอาทางขนาดไหนสู้ผู้บรรยายหัวโล้นได้เปล่า เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอย่าชักช้า มันเป็นอะไรอะหมอ อายใครอะ โอ้ อายเป็นด้วยเหรอเออขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับ ปีโป้โป้หยุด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  เอาตรงนี้เลยใช่ไหมหมอ อ่ะเอาตรงนี้ก็เอาตรงนี้ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับมาชมโปรแกรมแรกกันเลยครับโปรแกรมแรกครับฉากแรกคุณหมอของเราจะขึ้นไปนอนบนหลังจระเข้โชว์นะครับเจ้าของโปรโมทที่นอนตราจระเข้ดู อะไรหมอ ทำไมอ่ะ เป็นไรอ่ะ เล่นนอกสคริปต์ไปเหรอเฮ้ยมันจะเสี่ยงไปป่ะหมอ เหรอ นอนหลังไม่มีเสียวเอาไงอ่ะทีนี้ ขี่คอยังไม่เสียวอีก แน่เอาอย่างไรถึงจะเสียวอ่ะ ยังไงดี นั่งหาง มันจะเสียวหรือหมอนั่งหาง ตื่นเต้นไหม มีฮาป่ะ นี่ <laughs> มีสะบัดผมดูมือเท้าสะเอวโอ้ยเอาให้แมนๆหน่อย ขอฮายกแดงยกแดงเลยเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะนั่งหางจระเข้ชัวร์ครับดูซิว่าจะฮาขนาดไหนเครียดมานานแล้วเอาดูฮาบ้างมันจะฮาไหมนะ ค่อยๆนะระวังมันแหวะมากัดก้นนะค่อยๆนั่งลงเอาแน่ โอ้ยไปแล้วไม่ใช่ผม ผมบอกให้นั่งไม่ได้ให้ลน ก็ไม่บอกไม่รู้ว่านอกสคริปต์แบบไหนก็จะไปรู้ได้ไงบอกให้นั่งลงไปไม่ให้ลน อ๋อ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 โอเคโอเคเบาๆก็เบาๆโอ้โหนกพิราบบินว่อนเลยมาตกใจจริงๆแหละ เอาใหม่เอาเบาๆได้เหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เบาๆก็เบาๆ เอาไว้แล้วก็ประชิดติดก้นหางใหม่ ค่อยๆหย่อนก้น นั่งลงไป ยิ้มหวานๆโบกไม้โบกมือให้น้องๆหนูๆด้วยเอาไป ไป มาแล้วมาแล้วหมอมาแล้ว ยทะลึ่งสมัยขาชี้ฟ้าเลยผมหลอกเล่นเฉยๆหนวดมันไปทางโน้นแอบมันตกใจเลยอะแอบตกใจ โอ้ย เอาอยู่ดีๆเลยจะชวนกลับไปเล่นกับเขี้ยวกับงาเลย ไหนบอกว่ามีเสียวมีตื่นเต้นฮาเขี้ยวแตกเขี้ยวแตนเห็นแต่มีแต่ฮา แล้วฉากเสียวแล้วคะ เอาเหรอมันเล่นต่อเนื่องเหรอ เหรอ อ๋อฉากต่อไปนะครับเสียวทั้งอึ้ง แล้วเอาตัวไหนอะ เอาตัวไหน อะไรอะไร คนไหนคนอ้วนใส่เสื้อสีส้มนั่นเหรอทำไมทำไมชอบแบบไหน อย่าเอาลงมาเล่นด้วยกันมาไหมลูกมาไหมมาเล่นกันลุงยุทธเขาปะ ไม่เอา เออเออน้องขอกลัว เออ อ้วนได้ที่สาปนาเลยมั้งนะ เออเออหนูหนูไม่เอา เออ เอาเอาให้เสียวกว่านี้เอาให้เสียวกว่านี้อ่าอ่า เอาตัวไหนตัวไหนตัวไหน เอาลงน้ำไปก่อนไปไปลงน้ำไปก่อนเออปีโป้ลงน้ำไปก่อนปีโป้ เอาตัวนี้เลยนะทั้งเสียวทั้งอึ้งเลยนะ อ่าถ้ารวมรวมกันแล้วคงจะเป็นอึ้งทึ่งเสียวนั่นแหละผมว่านะ มาเอาขึ้นมา และตัวนี้มีชื่อไหมตั้งชื่อยัง ชื่อว่าอะไร น้องนิ้งนองอ๋อเหมือนกอดที่บ้านเลยนะกดน้องนิ้งนองนิ้งนอง อ่าแต่ที่นี้ให้ชื่อว่าน้องนิ้งนอง ทั้งเสียวทั้งอึ้งใช่ไหมอ่าทั้งเสียวทั้งอึ้งอันนิ้งนองเอ้ยนิ้งนองข้างบนอาจารย์รอบสุดท้ายนะจ๊ะขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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  ดูสิว่าจะทั้งอึ้งทั้งเสียวขนาดไหนเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออหมายตาใครไว้เดินเข้าหาลูกหันหน้าไปหาเลยไปไปไปเอาเออพอยังพอยัง เออเอาไงเอาไง จระเข้ยิ้มเป็นเหรออันนี้น้องยิ้มหวานๆนี่น้องยิ้มอ๋อนี่จระเข้ยิ้มแล้วโอ้ยอึ้งไหมเล่าอึ้งไหมเล่าสั่งจระเข้ยิ้มก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหรอ มีแบบเสียวๆบ้างไหมล่ะ เย้ยต่อไปเสียวเลยดูสิว่าจะเสียวขนาดไหน อาจารย์ให้ดีจัดให้ดีนิ่งนองจ้าน้องนิ่งนองอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆก่อนนะจ๊ะน้องนิ่งนอง ดูสิว่าคุณหมอของเราครับจะเอาแบบไหนดีครับกับจระเข้ที่ชื่อว่าน้องนิ่งนองตัวนี้ เอาไงดีคุณหมอจ๋าคิดออกยังคิดออกยังเอาพิจารณาดูพิจารณาดู ใช่ใช่ อ่า อ่า นี่ ไอ้จระเข้ปากเหลืองๆเขี้ยวขาวๆเนี่ยกัดโชว์เลยแม่ จุกพิษกันเลยนะว่านะ ดูสิว่าคุณหมอของเราจะกัดจระเข้ได้หรือเปล่าครับหรือจระเข้จะกัดคุณหมอของเราครับก็จับตาชมให้ดีๆนะครับอันตรายเหมือนกันครับฉากนี้ รับรองว่ามีเสียวแน่นอนครับถ้าเกิดจระเข้ของเรากัดคุณหมอก่อนครับโอ้รับรองได้เลยว่าต้องทำศัลยกรรมใหม่แน่นอนครับไม่ว่าหูตาปากคิ้วคางจมูกนะฮะถ้าเกิดคุณหมอของเราชิงกัดก่อนก็คงจะได้เปรียบนิดนึงนะฮะดูสิว่าใครจะกัดใครกันแน่ระวังให้ดีคุณหมอจ๋าคนกัดจระเข้โชว์ครับฉากต่อไป อาปากคุณนิดอาปากขึ้นมาอีกหน่อยเอาละครับได้ที่ได้ทางได้โอกาสได้จังหวะครับตัดสินใจ ค่อยๆกัดเลย เนี่ย เป็นอะไร ดูดูทำไม่อายลูกหลานเลยชักดิ้นชักงอเหมือนเด็กๆไม่ได้ของเล่นอย่างนั้นเนี่ย ลืมตัว เสียงดังไม่ได้ อ๋อมันตกใจมันจะวิ่งหนีลงน้ำใช่ไหม อ่ะมันจะวิ่งไปไหนล่ะ อุ้ย ออกปั๊บเลยเหรออ๋อต้องเบาๆเออเอาใหม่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  อ่ะเบาๆก็เบาๆเตรียมกล้องเตรียมกดชัตเตอร์ครับว่าคุณหมอเราจะกัดจระเข้ได้หรือเปล่าครับจะเสียวขนาดไหน อาปากจระเข้ขึ้นนิดอาปากจระเข้ขึ้นมาอีกหน่อยหาที่หาทางหาโอกาสหาจังหวะกันสักก่อน เอาละครับได้ที่ได้ทางได้โอกาสได้จังหวะครับตัดสินใจค่อยๆกัด จวบเข้าไป โบกไม้โบกมือด้วยเอาไปไป เป็นไงงับไหมงับไหม รสชาติไงบ้าง แม่สุดยอดยกสองนิ้วโป้งเลยไม่ธรรมดาเอาละครับการแสดงของเรานะครับเริ่มเข้มข้นหวาดเสียวขึ้นมาเรื่อยๆแต่ละฉากแต่ละตอนเห็นไหมครับคุณหมอของเราเปลี่ยนจระเข้ไปเรื่อยๆนะครับไม่มีการเล่นซ้ำตัวตัวต่อไปตัวไหนเอ่ย
เอาน้องโบนี่เลย
ใครน้องโม
จระเข้
อ๋อนึกว่าคนเมื่อคืน
ไม่ใช่
อ๋อจระเข้ตัวนี้ชื่อน้องโม
น้องโบ
น้องโบ ไม่ใช่โมนะ โบโบอ๋อบอใบไม้โบโบ อ๋อชื่อว่าน้องโบเดี๋ยวรอเวลาคุณหมอเราแป๊บนะครับอะไรตอนน้องโบนะครับขึ้นสู่บนลานแสดงเอาขึ้นมุมไหนดีล่ะคุณหมอ เอาขึ้นมุมแดดๆนี่เลยนะครับจระเข้จะได้โอ้โหระวังระวังระวังเดี๋ยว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 ใจเย็นๆหมอจ๋าใจเย็นๆใจเย็นๆกับเกี่ยวกับงานอย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อนพลั้งพลาดอาจจะหามส่งโรงพยาบาลก็อาจจะเป็นไปได้นะอย่าให้พลาดวันนี้น้องๆหนูๆมาเยอะถ้าเกิดพลาดพลั้งขึ้นมาตายเลยน้องๆหนูๆไม่ดูโชว์จระเข้จนเป็นหนุ่มเป็นสาวเลยนะไปเที่ยวฟาร์มไหนที่ไหนน้องๆหนูๆจะดึงแขวนคุณพ่อคุณแม่หนีห่างบ่อจระเข้เลยนะล่ะ มามามาเอาขึ้นมามานี่จ้าน้องโบมานี่จ้า เราเรียกคุณหมอเราแป๊บนึงครับอะไรตอนให้น้องโบครับขึ้นสู่บัลลังก์แสดง
เป็นไงบ้างคุณ ฮะเลย ต้องก้อรัวแร่เลยเหรอ
ขึ้นคานขึ้นมาแล้วอีกนิดนึงอีกน้องหนึ่ง เอ๊ะ เอ๊ะแต่บ้านผมชื่อน้องบัวขาวนะคุณหมอไม่ใช่ตัวดำนะ อันนี้ตัวดำเนาะเอาโบดำนะโบลักสีดำอ๋อหยุดหยุดหยุดน้องโบหยุดก่อนน้องโบหยุดก่อนจะรีบไปไหนล่ะเนี่ยโอ้ยไม่ต้องรีบร้อนก็ได้แต่ผู้มีเกียรติเขาก็ไม่รีบร้อนหรอกปลามันอยู่ในตู้ดูตอนไหนก็ได้
ไอ้เข้มขึ้นมาเองไปซุ้มแล้ว
เออ แถวบ้านผมครูโบเขาขาวสวยด้วยนะอันนี้น้องโบยังไม่ดำเหมือนโบลักสีดำเลย เออ เอาไงดีคุณหมอช้างกับน้องโบเอายังไงดีมันถึงจะเสียวจะทึ่งจะอึ้ง อ่าเป็นหนึ่งครับให้คุณหมอของเราพิจารณาดูก่อนนะฮะแต่ละตัวแต่ละตอนก็จะเล่นไม่เหมือนกันนะฮะแต่ละตัวแต่ละตัวนะแต่ละตัวแต่ละตอนเออ เอาไงดีหมอ อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวผมจะเอาแขนล้วงให้ดูเลย
อ๋อล้วงเข้าไปให้มันกัดโชว์
ไม่ใช่ให้มันกัดโชว์
ล้วงจอจอ
ไม่ล้วงจอจอ
ไหนแล้วล้วงยังไงอ่ะ
ล้วงสุดแขนไปเลย
พวดเข้าไปสุดแขนเลย
พวดเข้าไปเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลย
อือฮะ เอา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 ยังอธิบายไม่จบไอ้เท่ไปแล้ว โอ้ย ติดโมไปหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ สุดแขนจริงๆนะ งั้นเอาขึ้นมาใหม่ ระวังด้วยคุณหมอระวังน้ำหยดเหงื่อย้อยขนแขนระคายเคืองปากผมเห็นมานักต่อนักแล้วนะครับจระเข้งับแขนนักแสดงพอเห็นนักท่องเที่ยวมาเยอะๆอยากจะโชว์พราวมั่งอยากจะอวดอยากจะอะไรก็ไม่รู้ละรีบๆปาประมาณนั้นล้วงคอจระเข้จระเข้ตกใจสิครับช่วงนั้นที่จะล้วงเข้าไปงับปั๊บลงมาก็ไม่งับเปล่าๆก็บีบไปบีบมาเลยแขนเอาห้อยลองแรงลองแรงเลือดไหลข้อศอกหยดติ้งติ้งติ้งเลยผมเห็นมากระตาเลย
อืม
อันตรายฉากนี้อันตราย เอา ก็จะได้บิวอารมณ์ไปด้วยกันจะได้ลุ้นไปด้วยกัน เออเคยเห็นใน TikTok ใน YouTube ไหมเรียกเพื่อนร่วมงานกันเลยเพื่อนร่วมทีมกันเลยนะเล่นด้วยกันไม่ต้องบอกสถานที่ไม่ต้องเอ่ยนามเขานะเนาะ มันก็หลายปีขึ้นหลังมาแล้วล่ะ แต่ดูซิว่าวันนี้ไกลทองบึงฉวากครับแขนจะหักคาปากจระเข้กันหรือเปล่านี่นี่หมอหมอที่มากันเยอะๆนี่เขาก็อยากจะเห็นจระเข้งับแขนกันทั้งนั้นนั่นแหละ ทำไมอ่ะ ไม่มียังไงนะอ้าปากหัวเขี้ยวเต็มปากอยู่นั่นน่ะ
สถานที่ราชการ
ไม่เกี่ยวอะไรกับสถานที่ราชการ
เอาไปกัดทำอะไรติดคุกตลอดชีวิต
ใครติดคุก ข้อหา มีงั้นด้วยเหรออ่าโบเอ้ยโบอย่าไปกัดไปงับเขาเลย กัดงับติดคุกเลยเหรอ ตลอดชีวิต ขังเดียวขังลืมเลย นะไก่ก็ไม่ให้กินอีก หมูก็ไม่ให้กินอีกเอาไม่เป็นหมูกระทะอ่ะ โอ้ยังมีน้ำใจอยู่เอาแบ่งคนละครึ่งเอาเอาเอา แม่เป็นครูฝึกที่ใจดีด้วยเอาละครับจับตาชมว่าคุณหมอของเราครับจะล้วงคอจระเข้สุดท่อนแขนได้จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปเลยอันนี้
แล้วทำไมไม่มีความเป็นมาตรฐานเลยหมอ มันเมื่อเช้าทำไมลุกจอจอคนจะถามตั้งนานแล้วเอาทำไมลุกจอจอเอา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 
เมื่อเช้าที่ล้วงจ่อๆนะครับคนน้อยครับ
คนน้อย
คนน้อยเล่น
เอารอบนี้กูเยอะกว่ามึงเมื่อเช้าเนี่ยเอาทำไม
คนเยอะเล่นเยอะ
คนน้อยเล่นน้อย
คนน้อยเล่นน้อย
คนเยอะเล่นเยอะ
คนเยอะเล่นเยอะ
มีงี้ด้วยเหรอ สุดแขนเอา เอาละครับเราขอกลางขอบน
อืม
ลุกคอจระเข้โชว์กันสักเลย
นุ้ยแรกนุ้ยแรก
ได้ทีนะครับตัดสินใจทิ้งไหม เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงเหรอพี่จอจอก็พอมาจบเมื่อเช้าก็เสียวแล้ว
เขาบอกแล้วสุดแขนสุดแขน
เอาไม่ใช่พูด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 มุกนิ่งเหรอ ไม่มีมุกเล่นนะเอาจริงนะ ระวังน้ำหยดเหงื่อย้อยผลแขนละใครควรปากด้วย เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาไปทางให้ทวงแล้ว น้องร้องเหรอเอาลุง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 ขอโทษนะลูกนะอ๋อไอ้หนูเอ้ยลุงขอโทษลุงขอโทษ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตัดสินใจไม่รอช้า สุดแขนครับปลายจมูกเลยเท่าไหร่ดูที่จะทำได้จริงหรือเปล่าเปิดปากเข้ามาแล้วเข้าไปเข้าไปเอาพอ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 ปลายจมูกเลยเท่าไหร่แล้วหันหน้าผากเข้าไปเลยยิ้มหวานโบกไม้โบกมือเอาไปไป งับยังงับยัง
ยังไม่งับ
เป็นไงเป็นไงเสียวยังเสียวยัง
เออ
โอ้ยผมไม่ได้ถามคุณถามนักท่องเที่ยวนู้นเล่นมาหลายๆฉากหลายๆตอนเสียวกันหรือยัง
นั่งเงียบกิ๊บก็เสียวกันหมดแล้วน่ะ
อย่าเพิ่งพูดอย่างนั้นถามดูก่อนถ้าเกิดเขาบอกว่าเสียวแล้วค่อยเลิกเล่นรอบสุดท้ายแล้วเลิกได้เลยเขาบอกว่าเสียวแล้วนะ
อะไรหน่อย
เออ
ครับเสียวกันหรือยังครับ
ยังกล้าถามอีกเหรอเล่นกองแกงกองแกงถามว่าเสียวยังครับเอาให้คืนตาตอนนี้โอ้โหถ้าเล่นไม่ประทับใจแล้วจะถอดเสื้อผ้าลงเล่นเองเลยนะ
เดี๋ยวเอาตัวที่กับกับเมื่อกี้เลย
ไหนไหนตัวไหนตัวไหนตัวไหนหมอ
เนี่ยตัวที่ขับขับเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อไอตัวที่ไล่คันไก่ไล่กัดไล่กัดหมอเหรอเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอ้ยระวัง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 ด้วยระวังด้วยอ้าว โว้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 ดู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  เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอไอตัวดูดูนี่ขอพิเศษได้ไหมรอบสุดท้ายแล้วขอพิเศษได้ไหม ไม่เคยขอมาก่อนเลยจะขอขออะไรใช่ไหม ผมจะให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยอ่ะร่วมสนุกกับคุณหมอได้ไหม
เฮ้ยครับครับเนี่ยจะลงมาเล่นกับผมใช่ไหม
ไม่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 ได้ให้ลงมาเล่น ให้เขาเป็นคนเลือกฉากแล้วคุณหมอน่ะเล่นตามใจ
ให้เคลียร์ไปเลย
เฮ้ยพูดไปเล่นไป
แต่ต้องเอาเสียงส่วนมากนะ
ถ้าเกิดเขาเลือกฉากเล่นคุณหมอเล่นไม่ได้อายเขานะ
เอาเสียงส่วนมากสิ
เราก็เสียงส่วนมาก
ขอไล่จระเข้ขึ้นก่อน
อ๋อขอไล่ที่ขึ้นก่อนถือว่าอนุญาตใช่ไหมเออเอาละรอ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 แป๊บหนึ่งให้คุณหมอเราเอาจระเข้ขึ้นมาก่อนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับคิดไว้ในใจได้เลยนะครับว่าอยากจะเอาแบบไหนแต่คุณหมอของเรามีข้อแม้ว่าต้องเอาเสียงส่วนมากอยากจะเห็นแบบไหนอยากจะให้นักแสดงของเราเอาส่วนไหนของร่างกายนะครับจะเป็นหัวเป็นแข้งเป็นขาเป็นตูดเป็นอะไรก็แล้วแต่ท่านเลยบอกมาเลยนะครับคุณหมอเราจะตามใจท่านดูซิว่านักแสดงของเราจะมากด้วยความสามารถจริงหรือเปล่าอยู่ระดับแนวหน้าจริงหรือไม่เราเราหมอเราไล่ต้อนจระเข้ขึ้นมาก่อนขึ้นมาแล้วชื่ออะไรครับชื่ออะไรจระเข้ชื่ออะไร
อืม ได้เราไป
น้องอุ้ยอ้ายหมอมันเชื่องช้าเลยชื่ออุ้ยอ้ายมันตัวมันใหญ่ด้วย มามาอุ้ยอ้ายขึ้นมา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 เออ เอาแล้วนะขึ้นมาแล้วนะ นะผมจะบอกแขกเขาเลือกฉากแล้วนะ เออแขกผู้มีเกียรติครับอยู่ในน้ำครับปัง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 
โอเคมาได้ฉากเหมือนกันนะ
เอาขึ้นมาแล้วดูซิว่านักแสดงของเราจะตามใจท่านได้หรือเปล่าอยากจะให้นักแสดงของเราเอาส่วนไหนของร่างกายยัดเข้าไปในปากจระเข้ให้ท่านดูบอกมาได้เลยครับเอาอะไรดีครับ อีกครั้งดังๆชัดๆเอาเสียงส่วนมากอะไรดีครับ หมอ หัว เนี่ย
คนไหนอยากเห็นหัวยกมือหน่อยครับ
เอาทำไมต้องไม่ยกมือด้วยล่ะหมอ
ยกน้อยไม่เล่นครับมันอันตรายเอาเสียงส่วนมากครับ
ถ้าเกิดยกสองสามคนเล่นไหม
ยกสองสามคนผมไม่เล่นเลยครับ
โอ้มันอันตรายเกินไปแล้วมันเสี่ยงเกินไปถ้าเกิดยกเยอะๆทั้งอัศจรรย์ล่ะ
เล่นให้ดูเลยครับ
เสี่ยงเสี่ยงก็จะเล่นใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาจริงนะ
จริงๆครับ
มั่นใจนะ
มั่นใจ
อย่าให้เสียสถานที่ถ้าเกิดถ้ามันหานอยู่เนี่ยทำไม่ได้จะตกกลางอากาศเลยนะ
เอาเลย
มั่นใจ
มั่นใจนะ
ใครอยากให้คุณหมอของเราเอาหัวแล้วเข้าปากจระเข้ให้ดูครับยกมือหน่อยครับ โอ้เยอะเลยเยอะเลยหมอเอาว่าไงว่าไงว่าไง
ไม่เป็นไร
อ่าไม่เป็นไรใจดีแล้ว
คนที่ยกมือเมื่อกี้นะครับ
ทำไมทำไมทำไม
ต่อแถวลงเล่นเองครับ
เอาว่าโอ้ย มามาลงมาแล้วเองจะไปไหน ไปไหนล่ะ โอ้ โอ้ ยกสองมือเลยโอ้ยไม่กล้าลงมาหรอกเออน้องเขาอยากเห็น นะอ้าวแน่ตามใจตามใจดูสิว่ามาด้วยความสามารถจริงหรือเปล่าไอ้เข้งับงับอย่างนี้จะนำศีรษะของตัวเองครับเข้าไปเก็บไว้ฝากไว้ที่ปากเจ้าจระเข้ได้กันหรือไม่อย่าลืมอย่าลืมกด TikTok ด้วยนะฮะโอ้ยใหญ่ใช่ไอ้ลง TikTok ก็ได้ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้เลยนะครับดูซิว่าคุณหมอเราจะพลาดท่าเสียทีตกเป็นเหยื่อจระเข้หรือเปล่าจะเป็นผีหัวขาดหรือไม่ นิมนต์หลวงพ่อไว้ที่ท่าตะเกียบนะหลวงพ่ออย่าเพิ่งไปไหนนะหลวงพ่อนิมนต์อยู่นะปกปักรักษาคุ้มครองอย่าให้กัดอย่าให้งับนะไม่ใช่ว่าหอบจีวรหอบสบงวิ่งหนีซะละ <laughs> เอาละครับจับตาชมให้ดีครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่อยากจะเห็นหัวยัดเข้าปากจระเข้ครับอย่าพากันนั่งนิ่งนะครับอย่าพากันนั่งเฉยๆรอบสุดท้ายแล้วช่วยส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจครับมาให้จระเข้งับหัวคุณหมอของเราด้วยเถิด อุ้ยคุณผิดโทษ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 ช่วยส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจครับมาให้คุณหมออย่าให้จระเข้งับหัวด้วยเถิดเออนอขอล่างขอบนครับอาปากลึกอาปากขึ้นมาหน่อยเอาละครับวนซ้ายทีขวาทีหลายทีในทางไม่โอกาสได้กวาดตัดสินใจทิ้งไม้นำศีรษะคนชนเนี่ย ฮะฮะ ทำไมไม่ยัดเข้าไปครับเป็นอะไรอะ
จะยัดได้ยังไงอ่ะ
น้อยใจลูกเมียไม่ห่อข้าวมาส่งหรือยังไง
ไม่ใช่
ทำไม
มากันตั้งเยอะตั้งแยะนั่งเงียบกิ๊กหมดเลยไม่มีกำลังใจให้ผมเลย
อ๋ออยากจะได้กำลังใจนั่นไงเสียงปรบมือมาแล้ว
ตบมือคุณตบมือ
ตบดังๆครับตบกันให้นานๆครับเสียงปรบมือครั้งนี้คุณหมอของเราอาจได้ยินเป็นครั้งสุดท้าย พูดอะไรผิดอ่ะ
อะไรสุดท้ายล่ะ
ก็รอบสุดท้ายไงสำหรับวันนี้จะอธิบายในเจ็บพอแล้วเนี่ยเออสุดท้ายเนาะอ่ารอบสุดท้าย จับตาชมให้ดีครับเตรียมประกอบเตรียมกดชัตเตอร์กันให้ดีๆ บอกลาขอบคุณครับ ถึงพ่อแก้วแม่แก้วคุณครูบาอาจารย์ให้ปกปักรักษานิมนต์หลวงพ่อไว้ด้วย วนซ้ายทีขวาทีเอาไปแล้วตัวมันเตะหูเอาอุโมงค์มังเมตตาคุณเอาหาเมตตานะโมพุทธญาตัดสินใจว่าอะไรก็ทิ้งไม้นำศีรษะค่อยๆค่อยๆยัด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 เข้าไปนิ่งนิ่งนิ่งยิ้มหวานโบกไม้โบกมือเอาไป ไป แล้วแล้วครับ ว้าวยังอยู่รอดปลอดภัยสุดยอดเรโก้เรโก้ เฮ้ยเอาเอาเอาเดี๋ยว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 รอบสุดท้ายแล้วพออีกครั้งหนึ่งยังไม่สะใจ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เอาทำไมเป็นคนขี้เหนียวตั้งแต่ตอนไหนล่ะ
ได้ครั้งเดียวครับ
เนี่ยถ้าครั้งที่สองอะหมอ
กระบาลแตกครับ
ว่าแล้วออกจากบ้านบ่อยเมียตีหัวเอาดิ
ไม่ใช่เมียตีหัว
ทำไม
ไอ้เข้ครับ
หรอออกครั้งที่สองนับเลย
ครับเลย
ว้าว
พอแล้วจบแล้วเลิกเลย
พอแล้วจบแล้วแล้ว
ตามใจเลยนะครับ
ตามใจแล้วเนาะเออเอาครับขอเสียงปรบมือให้ตลอดกันหน่อยเอาสุดท้ายแล้วมีอะไรกล่าวกับแขกผู้มีเกียรติไหมครับคุณหมอ
ครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านก็สึกตั้งเที่ยวมีความสุขกลับบ้านปลอดภัยนะครับ
ครับคุณหมอเดี๋ยวเราไปเอารางวัลก่อนคุณพี่ก็กระเป๋าแล้วจะให้ตังค์ให้รางวัลหรือเปล่าสงสัยจะประทับใจในการแสดงข้ามไปข้ามไปขอบคุณมากนะครับที่มีกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับชื่นชอบในการแสดงของคุณหมอของเราครับก็ให้ทิปให้รางวัลคุณหมอของเราได้ไม่ต้องตั้งต้องอายครับเรียกคุณหมอของเราได้เลย
เอาคุณไป ให้ปะ เดี๋ยวเราไปให้ดิ เนยลงเนยลงคุณ คุณลงเร็ว คุณ
หรือจะฝากให้บุตรหลานของท่านเอามาให้ก็ได้โอ้ยไอ้เท่งครับปังปังปังเอาหัวคนที่ดูได้ก็ไม่ใช่ธรรมดาสงสัยคนจากดีที่ต่างกันแหละผมว่า
ครับ
ขอบคุณมากนะครับที่มีกำลังแรงเชียร์แรงใจและถ้าหากรอบนี้ครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ตรงที่นี้ด้วย
อ้าวไปเรียบร้อยแล้วเราแด
ไม่ว่าการพูดการจาให้การวิทยาท่าทางแสดงออกครับคิดว่าเป็นการแสดง
เราแลกเคสเสร็จแล้วไป